ตัวแม่ครับผมลูกตัวแม่ แม่มันสมหรือเปล่าครับ
ย่างย่างย่าง
โอ้งามแห้งครับผม สีแดงจึงครึ่งครับผม สุดยอดเลย บ่มีหมองตีเลย ลูกบุชเชอร์ครับผม บีฟมาสเตอร์ครับ
รถขามพันนะ โอ้ยสองหมื่นเจ็ดแม่
สวัสดีครับ พามาเบิ่งลูกงัวพ่อพันธุ์ตัวใดครับ พ่อพันธุ์ตัวใดครับ
ของบุเซอร์
บุชเชอร์เนาะ อ่ะนี่นะครับแม่พันธุ์ครับ มาเบิ่งลูกไหมครับบัดนี้ อ้าติโท คืองามแต่ ลูกบุชเชอร์ครับ โอ้ยคือเขาก็แม่เถอะเนาะ <laughs> นี่ครับลูกบุชเชอร์ครับ
ตัวไหนเอาตัวนั้น
แม่เป็นกระโดน บุ้ยสี พามาเบิงลูกงัวนะครับที่ผสมไว้ อยู่บ้านหัวแขครับผม มาเบิงการพัฒนา ของ แม่พันธุ์แบบ กระโดนบ่ครับ
แม่แม่
กระโดนเนาะครับเนาะ ให้ลูกแบบใด ครับจ่ายลูกแบบใดมาเบิงครับ เลือกพ่อพันธุ์แบบใดครับสมโตสมเทียม
เลือดต้ม
สมเทียมนะครับเลือกพ่อพันธุ์ บีฟมาสเตอร์หรือว่าซาโรลีหรือว่าบามันโอ้บีบเป็นยังไงคือเลือกเลือกบีบใส่แม่นี่ครับ
มีมันไข่ดก เขาว่าเป็นว่าไข่ดก
โอ้บีบไข่ดกสมติดง่าย
สมติดง่ายละกา สิบแปดเดือนก็เป็นสัตว์
โอ้ถ้าเป็นบีฟพวกซาโลเล่นะครับ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนมันก็เป็นสัตว์นะครับ มันก็ผสมเร็วเนาะ
แม่น
เป็นงัวผสมติดง่ายครับ
ตัวผู้ก็บ่เกินสามเดือนก็เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เร็วนะครับ
งัวไข่ดกก็
ไข่ดกอ่าตัวต่อไปนี่ก็สิใส่คือเก่านี่บ่ครับ
แม่นแม่น
<coughs> ใส่พอเก่านี่บ่ครับ
ใส่ฟอกเก่านี่ละ
เลือดเข้ากันคักเนาะ
ของบูสเตอร์ของพีแอฟาร์ม
โอ้ พีแอฟาร์มครับลำตัวนี่ยาวตรงครับ กล้ามเนื้อนี่เป็นมัดเลยครับ
ดีได้
<coughs> สีได้ได้ทุกส่วนเลยครับ สอดพอครับลำ
ใครมาเห็นเขาก็ถ้ามันใหญ่ขึ้นจักหน่อยนี่
อันนี้ราคาจั่งใดครับ ราคามันเป็นจั่งใดครับ
ราคาก็บ่ค่อยดีปานใดแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเราเลี้ยงแบบความรักความมักเนาะ
แม่นเลี้ยงด้วยความชอบ
อ่า
เลี้ยงไปเรื่อยๆเป็นเงินออมได้
เลี้ยงไปเรื่อยครับ อ่านี่ก็สุดยอดจักเดือนแล้วครับนี่
อยู่ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน โอ้ ตัวแม่ครับ แม่มันบ่ทันเป็นสัตว์บ่ครับ
บ่บ่บ่
อืม
แม่แม่ว่าแม่
ได้บำรุงบำหยังแล้วบ่ครับ
นี่เลย
อืมบ่ทันขึ้น
ถามว่าเดือน
เอ้างามอีหลีไผมาก็ถามแต่ตัวนี้ล่ะ
อีกสอง
ลูกพ่อใด
สองเดือนก็สิเสียยานมสิเสียกอกยานม
ครับ
เสียแม่นกิน
อืม นี่แหละผลงานครับ สุดยอด เอา